ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคุณอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 13 นะครับ ตุลาคม 67 นะครับ ตอนนี้ประมาณ 9:24 น.นะครับ เราก็มา อัปเดตผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ รวมถึง ราคาของคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยทัศนะนี่ตายรัวๆ <laughs> ทัศนะในกลุ่มไลน์สมาชิกนะครับ ให้ไป2ตัวก็ ตายทั้งคู่นะครับ แต่ว่า ถ้าดูที่ คลิปวิเคราะห์นะครับ ถ้าดูที่คลิปวิเคราะห์ในบอลกระแสเนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเค เพราะว่า ถ้าเราไปดู เดี๋ยวผมยกตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเราไปดูเนี่ย จะเห็นว่าไอบอล 80% ขึ้นเนี่ย มาตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งนะครับ ไอตัวที่ตายคือบัลแกเรียเนี่ย 0-0 ไปเลยนะครับ ในขณะที่โรมาเนียเนี่ยชนะไป 3-0 ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ยังถือว่า ไม่น่าลงทุนใช่ไหมล่ะ ส่วนไอบอลที่มันต่อ1ลูกแปลกๆอ่ะ แล้วผมก็มองว่ามันต่อแพงเกินและน่าจะทำได้เนี่ย ก็ปรากฏว่าเป็นโปรตุเกสทำได้ทีมเดียวนะครับ <coughs> อีก2ทีมเนี่ยก็เสมอตัวไป สเปนก็เอาชนะไป 1-0 ใช่ไหม แล้วก็โครเอเชียชนะไป 2-1 ซึ่งถ้าท่านที่มองแค่ผลชนะเนี่ย แล้วไปกดที่ราคาครึ่งควบน้ำน้อยนะครับ มันก็ได้อยู่นะครับ มันก็ได้อยู่นะ ส่วน ทัศนะที่ผมให้ที่โดนเนี่ย ก็คือคู่เซอร์เบียกับสวิต เพราะมองว่าสวิตเนี่ย มันน่าจะกลับมาได้แล้ว แล้วราคาเนี่ยมันสวิงกลับนะครับ ตอนเช้าเนี่ยเซอร์เบียต่อเสมอลองสวิตได้เต็ม แต่พอช่วงให้ทัศนะนะครับ ช่วงหัวค่ำเนี่ย มันกลายกลับเป็นไปว่า สวิตเนี่ยจากเคยได้เต็มตอนเช้ามากลายเป็นได้แค่ 8 คือกลับสลับฝั่งกันเลยนะครับ แต่ปรากฏว่า สวิตก็ยังห่วยเหมือนเดิม บุกไปแพ้เซอร์เบีย 0-2 นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งในทัศนะกลุ่มไลน์เนี่ย เป็นคู่ที่ผมเลือกอยู่ในเซกุนดาสเปนนั่นก็คือกาดิชกับมาลาก้านะครับ ถึงแม้สถิติของลีกเนี้ย บอลที่เป็นเจ้าบ้านและบอลต่อเนี่ย จะน่ากลัว แต่ผมก็ยังไปกาดิช เพราะว่า มันต่อแพงมากครับ จากราคาที่เคยต่อกันมา แล้วก็ โดย กาดิบยังไม่เคยชนะในบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ทำท่าจะดีครับครึ่งแรกนำ 2-0 แต่พอจบเกมเปิดมาดู 2-2 ซะงั้นเลยนะครับ ไม่รู้ครับวันที่ไม่ใช่วันของเราทำยังไงมันก็ไม่ถูกใจอะเนาะทำยังไงมันก็โดนนะครับมันก็โดน ทีนี้ เราไปดูผลการแข่งขันคู่อื่นๆกันนะครับ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเมื่อคืนนี้นะครับคู่หัวค่ำ โคโซโวก็บุกไปเอาชนะลิทัวเนีย 2-1 นะครับ ทีมตาหมักลุกโครเอเชียนะครับก็เบียดเอาชนะสกอตแลนด์ 2-1 เหมือนกันนะครับ ในขณะที่บัลแกเรียครับทำได้แค่เสมอกับลักเซมเบิร์กไป0-0 สเปนเบียดเอาชนะเดนมาร์ก1-0 นะครับ โปรตุเกสบุกไปถล่มโปแลนด์ 3-1 เลยนะครับ ในขณะที่เซอร์เบียเนี่ยเอาชนะสวิต 2-0 นะครับ โรมาเนียบุกไปถล่มไซปรัส 3-0 แรงจริงแรงจังครับโรมาเนียนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ไอร์แลนด์เหนือนะครับบุกไปทำได้แค่เสมอกับเบลารุส0-0 นะครับ กระชับมิตรทีมชาติมี2คู่นะครับดูดิ เห็นไหมเวียดนามเสมออินเดียไป1-1นะครับ ในขณะที่คู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังเตะอยู่กับปานามาเนี่ยตอนนี้ สหรัฐยังนำอยู่ 1-0 นะครับนาที 61 นะ ยูฟ่า U21 นะครับไอร์แลนด์เหนือเนี่ยก็ไล่ถล่มอาเซอร์ไบจานไปถึง5-0นะครับ ลีกวันอังกฤษนะครับปีเตอร์โบเลอร์นะครับก็เสมอกับลอตเตอร์แฮมไป3-3 ในขณะที่คาวเล่นะครับเล่นในบ้านแท้ๆนะครับ ก็แพ้เละเทะต่อชูเบอรี่ไปถึง3-5นะครับ โปรตุเกสดิวิชั่น2นะครับทอนเดล่าเอาชนะไลซอสไป2-1แล้วก็ อัลแวก้านะครับเสมอกับเบนาฟิลไป2-2นะครับ ในไอร์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับลองฟอสทาวเนี่ย ก็เอาชนะคอปลัมเบอร์ไป2-0นะครับ ในลีกทูอังกฤษนะครับเชสเตอร์ฟิลด์เสมอกับน็อตเคาน์ตี้ไป2-2จิลลิงแฮมนะครับแพ้ต่อแอคคลิงตันไป1-2บาโลนะครับก็แพ้ต่อมอร์แคมป์ไป0-1นะครับ ดอนคาสเตอร์ครับเสมอกับครูอเล็กซานดาไป 1-1 มิลตันคีนดอนเนี่ยก็แพ้ต่อปอร์ตเวลไป0-1ทรานสเมียโลเวอร์แพ้ต่อแบรดฟอร์ด0-2ฮาโลเกตทาวน์นะครับเอาชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ 1-0 เซาฟอร์ดซิตี้แพ้ต่อกริมสบี้ทาวน์ไป1-2นะครับ จอมโหดวิมเบิลดันนะครับก็ไล่ถล่มคาร์ไลส์ไป4-0นะครับ ปิดท้ายด้วยเชลแนมเล่นในบ้านแท้ๆครับแพ้ต่อสวินดอนทาวน์ไป2-3เนี่ยมาจริงๆเห็นไหม ทีมอันดับ 2 อันดับ 3 เล่นในบ้าน ต่อทีมรองบ๊วยกับทีมบ๊วยที่เราบอกมองกันไว้เห็นไหม แพ้เลยครับ อย่าว่าแต่ <laughs> เสมอเลย แพ้เลยนะครับ แพ้เลยนะ ในขณะที่ไอดอนคาสเตอร์เนี่ย2 3 4 ไอดอนคาสเตอร์ก็เหมือนกันครับ ทำได้แค่เสมอ เสร็จหมดนะครับ เสร็จหมดเนี่ย เห็นไหม นี่แหละครับ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ในลีกล่างอ่ะ แต่ว่าถามว่าราคาแปลกทั้ง 4 ตัวเนี้ย ท่านต่อตายหมดนะครับ เซกุนดาสเปน 2 นะครับ คาตาเกนาก็แพ้ต่อเลสซิ่งเดฟเฟอร์ลครับ 0-1 เออีบาเอาชนะเอลเดนเซ่ 1-0 แล้วก็กาดิสเสมอกับมาลาก้า 2-2 นะครับ ในฮอลแลนด์ดิวิชั่น 2 ครับ เทลสตาร์เสมอกับเดอะกราฟชับไป 2-2 สกอตแลนด์เบลชาเลนจ์คัพนะครับ ดัมเฟิร์นลินเนี่ยเอาชนะเคลที่ฮาร์ด 2-1 แอดดี้ยูไนเต็ดนะครับเสมอกับ อีสคิวไบไป 1-1 นะครับ ไอยูไนเต็ดเอาชนะปีเตอร์เฮดไป 2-1 แล้วก็ลิฟวิงสตันเนี่ยเอาชนะเสมออินเวอร์เนสไป 2-2 จะเห็นว่าบอลต่อ ได้กินครึ่งอยู่คู่เดียวครับ อีก 3 คู่ตายรัวๆ <coughs> ตายรัวๆนะครับ สกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับ ฟันเคิร์กทีมจ่าฝูงบุกไปทำได้แค่เสมอกับแพทริกทิสเทนไป 1-1 นะครับ สกอตแลนด์ดิวิชั่น 2 อีดินเบิร์กซิตี้นะครับก็บอลลองพลิกเอาชนะสปาร์ตันไป 2-0 นะครับ แอฟริกันเนชั่นคัพเมื่อคืนนี้นะครับ กินีไล่ถล่มเอธิโอเปียไป 4-1 แล้วก็โมร็อกโกไล่ถล่มแอฟริกากลางไป 5-0 นะครับ เมื่อคืนบอลต่อใน แอฟริกันเนชั่นคัพมานะครับ นี่คือผลเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับ ค่ำคืนวันนี้ ก็จะมีในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับ คู่หัวค่ำมี 1 คู่ครับ 2 ทุ่มเนี่ย สโลเวเนียจะบุกไปต่อคาซัคสถานนะครับ ครึ่งควบลูกนะ 5 ทุ่มมี 4 คู่นะครับ สิงโตคำรามอังกฤษครับ บุกไปต่อฟินแลนด์อีกแล้วครับ ลูกครึ่งนะ อาร์เมเนียเล่นในบ้านเป็นต่อมาซิโดเนียปอ มอลโดวานะครับ บุกไปต่อมอลตาปอ แล้วก็ ยิบรอลตานะครับ บุกไปต่อลิกเทนสไตน์ราคาเสมอชักได้ใจครับ ยิบรอลตานัดที่แล้วชนะมานัดนี้บุกไปต่ออีกนะครับ ตี 1:45 3 คู่นะครับ ออสเตรียเล่นในบ้านนะครับ ต่อนอร์เวย์ครึ่งลูกเลยนะครับ กรีซเล่นในบ้านก็ต่อไอร์แลนด์ครึ่งลูกเหมือนกัน ในขณะที่ หมู่เกาะฟาโรครับเล่นในบ้านเป็นต่อลัตเวียผู้มาเยือนราคาเสมอเอ้ยโอ้โห ราคาวันนี้นี่ต้องบอกเลยครับ มีเสียวนะ <laughs> แล้วก็ในเซกุนด้า2สเปนโอ้โหมี หลายคู่ครับคู่1ทุ่ม อูเอสกาเล่นในบ้านเป็นต่ออาบาเซเต้ปอปาโอ้โหอันดับ3ต่ออันดับ15ครับปอปา ลาซิ่งซันตาแดครับเล่นในบ้านเป็นต่อลาเบนเต้ครึ่งลูกนะครับ เรียวโอเบโดครับเล่นในบ้านเป็นต่ออัลเมเรียราคาเสมอ บูโกส CF นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อมิลานเดสครึ่งลูก กรานาดาเล่นในบ้านเป็นต่อคอร์โดบาครึ่งลูกนะครับ แล้วก็เอลเช่เล่นในบ้านเป็นต่อลาคอลุนยาปอปานะครับ เจ้าบ้านต่อทั้ง6คู่เลย นะครับ ต่อทั้ง6คู่เลย ดูว่าอาถรรพ์จะยังคงอยู่ไหมบอลต่อที่เป็นเจ้าบ้านในเซกุนด้าสเปน2เนี่ย เอาชนะยากนะ กระชับมิตรทีมชาตินะครับ5ทุ่มอันดอร่าต่อซานมาริโน่1ลูกนะครับ ฮอลแลนด์ดิวิชั่น2มาสทิสนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ VVV เวโลปอปานะครับ โปรตุเกสดิวิชั่น2 3ทุ่มครึ่งนะครับ อะคาเดเมียโควิด <laughs> จะบอกโควิดก็ไม่ใช่นะอะคาเดเมียโควิดนะครับเว้นวรรคนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อมาริติโมเนี่ยปอปา ปากอสเดอเฟเรล่านะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ ยูเนียนตอเลียนเซ่นะครับยูเนียนตอเลียนเซ่นะครับปอปาในเวลา6ทุ่มนะครับ ตี 2:30ชาเวสเล่นในบ้านเป็นต่อเฟเรนเซ่ครึ่งลูกนะครับ แล้วก็จะมีเจแปนลีกครับโอ้โหนัดแรกเพิ่งเตะไปนัด2มาแล้วนะครับ เตะแค่บ่ายโมงเองนะ นาโกย่าแกมปัสเอทครับเล่นในบ้านเป็นต่อโยโกฮาม่าเอฟมารินอสปอปา แล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่ครับเล่นในบ้านเป็นต่ออัมบิแลกนิงาตะครึ่งลูกนะครับ ปิดท้ายด้วยแอฟริกันเนชั่นคัพ5ทุ่มนะครับบูกินาฟาโซนะครับบุกไปต่อบูรุนดี1ลูกนะครับ นี่ก็คืออัปเดตใน ผลการแข่งขันแล้วก็ราคาของค่ำคืนวันนี้นะครับ ยังไงเข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนการผ่านการสมัคร ทางไลน์สมาชิกนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับไลน์เนาะ TDET นะครับ แล้วก็น้ามูนะครับก็ ทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆก็จะส่งถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับเปิดไลน์ดูอย่างเดียวพูดง่ายๆนะครับ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ